มีบาทหลวงชาวอินเดียคนหนึ่ง ชื่อแอนโทนี เดอเมโล เป็นนักเขียนที่ มีชื่อนะ เล่าว่า โสเภณีนะที่มาหาเขาเนี่ย หลายคน จะพูดถึงแต่พระเจ้า บอกว่าเนี่ยชีวิตนี่มันเหลือทนเหลือเกิน แล้วก็อยากจะให้พระเจ้านี่ ได้ช่วยทำให้ชีวิตดีขึ้น แต่เวลานักบวชนี่มาหาท่านเนี่ย ก็ มักจะพูดแต่เรื่องเพศ หรือ เรื่องผู้หญิงเพศตรงข้าม อันนี้ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า คนเรา เมื่อสละสิ่งใดไป ก็มักจะจมปลัก หรือจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้น อันนี้ก็ เป็นเรื่องที่น่าคิดนะ จริงๆ คงไม่ใช่เฉพาะว่า สละสิ่งใดแล้วก็มักจะจดจ่อนึกถึงหรือจมปลักอยู่กับสิ่งนั้น อาจจะรวมไปถึงความรู้สึกว่า ถ้าพร่องสิ่งใด ก็จะ นึกถึงสิ่งนั้น เป็นพิเศษ อย่าง โสเภณีที่ คุณพ่อแอนโทนีพูดถึงเนี่ยก็อาจจะเป็นผู้ที่รู้สึกว่าตัวเองนี่พร่อง หรือขาดในเรื่องของ ศาสนาก็เลย นึกถึงสิ่งนั้น อยู่บ่อยๆส่วนนักบวชนะ รู้สึกพร่องในเรื่อง ความสุขทางเพศก็เลย นึกถึงสิ่งนั้นอยู่ เป็นอาจิน ถ้าเรา ลองพิจารณาดูดีๆนะก็ มักจะเป็นอย่างนั้นนะคนเราถ้าพร่องอะไร เราก็ มักจะนึกถึงสิ่งนั้น หรือว่าปรารถนา ที่จะได้สิ่งนั้น คนรวยเนี่ย ไม่ว่าจะมีเงินเยอะ แต่จำนวนไม่น้อยก็ยังรู้สึกว่าตัวเองยังพร่องเรื่องเงิน ยังมีน้อยอยู่ ก็เลย คิดแต่เรื่องการหาเงิน มา ไม่จบไม่สิ้น เพราะยังรู้สึกว่ายังพร่องอยู่ ยังมีไม่พอก็เลยต้อง อยากได้ ไม่หยุดหย่อน คนที่รู้สึกว่า ชีวิตที่ขาดความสงบเนี่ย ก็จะนึกถึง ความสงบอยากจะได้ความสงบมา อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เห็นได้ ในสังคมปัจจุบัน ฝ่ายหนึ่งก็ ตั้งตาหาเงินทั้งที่ก็มีเยอะแล้ว แต่ก็เพราะยังรู้สึกว่าพร่องอยู่ ยังขาดอยู่ อีกจำนวนหนึ่งก็แสวงหาความสงบ ทั้งที่ก็จะมีความสงบอยู่แล้ว แต่ก็ยังรู้สึกพร่องก็เลย อยากจะได้มา เพิ่มขึ้นอีก มีเรื่องเล่าว่า ตอนที่คานธีไปเรียนหนังสือที่ประเทศอังกฤษเนี่ย อังกฤษตอนนั้นก็ มีคนอินเดียไปเรียนเยอะไปทำงานก็มาก แล้วคนอังกฤษก็มีท่าทีดูถูกเหยียดหยามคนอินเดีย เพราะว่ามีผิวสีเป็นคนเอเชีย มีอาจารย์คนหนึ่งก็ไม่ค่อยชอบ คานธีเท่าไหร่ เอาโอกาสที่จะดูถูก คานธี วันหนึ่งขณะที่เรียนอยู่เนี่ยอาจารย์ ก็ถามคานธีว่าเนี่ยมีกล่องอยู่สองกล่อง กล่องหนึ่งมีเงิน อีกกล่องหนึ่งมีความรู้ เธอจะเลือกกล่องไหน คานธีบอกผมเลือกกล่องที่มีเงินครับ ด้วยชนะอาจารย์ก็เลยยิ้มนะแล้วบอก แต่อาจารย์เนี่ย เลือกกล่องที่มีความรู้ คานธีก็เลยตอบไปว่าเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยอยากได้สิ่งที่ตัวเองไม่มี อาจารย์ได้ยินก็ นิ่งเงียบไปเลย อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้เผ็ดของคานธีนะว่าเนี่ย เป็นเพราะอาจารย์รู้สึกว่าตัวเองไม่มีความรู้นะก็เลย เลือกกล่องที่มีความรู้ ที่คานธีบอกว่า คนเราส่วนใหญ่ เลือก หรืออยากได้สิ่งที่เราไม่มีเนี่ยมันก็คล้ายๆกับที่ คุณพ่อแอนโทนีเนี่ย จะสรุปจากเรื่องที่เล่ามา คนเราเวลา พร่องหรือขาดสิ่งใดเนี่ยก็มักจะ จมปักจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้น ผู้อย่างนี้คือคนเรามักจะเห็นแต่สิ่งที่ตัวเองไม่มี แล้วก็อยากได้สิ่งที่ไม่มีนั้น มาเพื่ออะไรมาเพื่อเติมเต็ม ไอ้สิ่งที่มีอยู่เนี่ยก็จึงไม่ค่อยเห็นความสำคัญเท่าไหร่ เรามักจะให้คุณค่าให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรา ยังไม่มี และไม่ว่าเราจะมีมากเพียงใด ตราบใดที่เรายังขาดบางสิ่ง หรือเรายังรู้สึกว่ายังมีไม่พอเนี่ย มันก็จะหาทาง หาสิ่งนั้นเนี่ย มาช่วยถมมาช่วยเติมเต็มความพร่องนั้น ธรรมชาติของมนุษย์เป็นอย่างนี้ก็เลย มักจะไม่ค่อย สนใจสิ่งที่ตัวเองมีเท่าไหร่ มีมากมายเท่าไหร่ก็ไม่ได้รู้สึกชื่นชม หรือพอใจ ตราบใดที่ยังพบว่ามันมีบางสิ่งที่ พร่องหรือขาดหายไป เป็นเพราะแบบนี้คนเราก็เลยหาความสุขได้ยาก เพราะเห็นแต่สิ่งที่ตัวเองไม่มี แล้วคนเรานี่จะมีครบทุกอย่าง มันก็ยากนะ แม้จะมีเยอะมีมาก แต่พอไปเห็นคนอื่นเขามีมากกว่าก็กลับรู้สึกว่าเรามีน้อย เกิดความรู้สึกพร่องขึ้นมา อันนี้ก็เป็นปัญหาคนสมัยนี้เศรษฐีร้อยล้านพันล้านก็ยังรู้สึกพร่อง ยังรู้สึกขาด ยังรู้สึกว่ามีน้อยนะเพราะเห็นคนอื่นเขามีมากกว่า มีอำนาจมากเท่าไหร่ ก็ยังไม่รู้สึก พอใจสักที เพราะ ยังคิดหรือรู้สึกว่าตัวเองยังมีน้อย ยังมีไม่พอ ยังพร่องอยู่ ก็เลยดิ้นรนแสวงหาเงินทองบ้าง อำนาจบ้างชื่อเสียงบ้าง ไม่จบไม่สิ้น สุดท้ายก็เลยเพราะว่า ไอ้สิ่งที่ตัวเองได้มาจริงๆมันก็ไม่ใช่เป็นสาระสำคัญของชีวิต ไอ้ความรู้สึกพร่อง ความรู้สึกว่ามีน้อยเนี่ย จนเกิดความรู้สึกว่ายังมีไม่พอเนี่ย ส่วนก็เกิดจากความการเปรียบเทียบนะ เปรียบเทียบ เพราะนั้นได้มาเท่าไหร่ก็ยัง รู้สึกว่า ยังไม่พอ ตราบใดที่เห็นคนอื่นมีมากกว่า แต่ถ้าคนเราเนี่ยรู้จักสิ่งหนึ่งนะ คือความสันโดษเนี่ยพอใจสิ่งที่มียินดีสิ่งที่ได้ มันก็จะรู้สึก เกิดความพอขึ้นมา ไม่รู้สึกพร่องอีกต่อไป เพราะฉะนั้น ในสายตาของคนอื่นจะเห็นว่ามีน้อยนะ แต่ตัวเองเนี่ยกลับรู้สึกว่า มีมากแล้ว เพราะว่า ไม่มีความรู้สึก พร่อง ก็เพราะมีความพอใจในสิ่งที่มี ยินดีสิ่งที่ได้มา มันก็ช่วยเติมเต็มนะ จิตใจได้เหมือนกันนะ คนเราถ้ามีความสันโดษเนี่ยมันก็ช่วยเติมเต็ม จิตใจ จนไม่รู้สึกพร่องไม่รู้สึกขาด แต่นอกจากสันโดษคือความพอใจสิ่งที่มียินดีสิ่งที่ได้แล้วเนี่ย ความรู้สึกเต็ม หรือได้รับการเติมเต็มเนี่ย ไม่รู้สึกพร่องไม่รู้สึกขาดเนี่ย มันจะเกิดขึ้นจากการที่เราไม่เปิดช่องให้ ตัวกูนี่ขึ้นมาครอบงำจิตใจนะ เพราะแต่ใดที่ปล่อยให้ความสำคัญมั่นหมายตัวกูนี่มันเป็นใหญ่เหนือจิตใจเนี่ย จะรู้สึกพร่องตลอดเวลาเลย จะรู้สึกว่าขาดอยู่ตลอดเวลา จะรู้สึกว่ามีไม่พออยู่ตลอดเวลา แม้ว่าจะได้มาเท่าไหร่แม้ว่าจะมีมากเท่าไหร่ก็ยังไม่พอ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเงินทองชื่อเสียงความสำเร็จอำนาจ เพราะ ธรรมชาติอัตตาหรือตัวกูนี่ มันปรารถนาอย่างไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้น ยิ่งมากยิ่งดี เพราะว่ายิ่งมากก็ยิ่ง ไปค้ำยันค้ำจุน ไอ้ตัวกูให้ ใหญ่ เหนือ คนอื่น นะสิ่งที่เรียกว่าโลภะ นะ มันไม่มีที่สิ้นสุดก็เพราะไอ้ความ มีตัวกูนี่แหละ หรือความถือตัวว่า ใหญ่ และต้องการอำนาจไม่ สิ้นสุดนี่ก็เพราะ ไอ้ความรู้สึกว่า ตัวกูนี่มันคลองใจ แล้วมันจะรู้สึกพร่องตลอดเวลา มีเท่าไหร่ก็ไม่เคยรู้จักพอแล้วทำไงนะจะให้ตัวกูนี่มัน ไม่ครอบงำจิตใจนะ สำหรับปุถุชนแล้วเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่ช่วยได้นะคือความรู้สึกตัวนะ ความรู้สึกตัว ความรู้สึกตัวที่มันช่วยเติมเต็มจิตใจนะ เกิดความเต็มตื่นขึ้นมาพอเรารู้สึกตัวเมื่อไหร่ ก็เริ่มมีสติเต็มตื่น ความรู้สึกตัวนี่มันช่วยเติมเต็มจิตใจ จนไม่รู้สึกเกิดความพร่อง นะ ที่จริงมันก็เป็นเพราะว่าความรู้สึกตัวเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ไอ้ตัวกูมันก็ ไม่มีช่อง ที่จะเข้ามาครอบงำใจได้ ช่วงขณะที่เราเกิดความรู้สึกตัวเนี่ยนะ มันจะไม่มีการปรุงแต่งนะตัวกูขึ้นมาครองใจ เวลาเรามีความรู้สึกตัวเรามีสติเต็มตื่นเนี่ย ทำอะไรก็รู้ว่ากายทำนะ ไม่ใช่ว่า กูทำ ไม่มีความคิดอะไรเกิดขึ้นก็รู้ว่าหรือเห็นว่ามันเป็นใจที่คิดนะแต่ว่าไม่ใช่กูคิด ไอ้ความ สำคัญมั่นหมายว่าตัวกูเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อ ใจไม่มีสติไม่มีความรู้สึกตัว พูดง่ายคือเมื่อจิตมันเกิดความหลง จิตหลงอะไรก็ปรุงตัวกูขึ้นมา พอมีตัวกูขึ้นมามันก็ เกิดความโลภเกิดความปรารถนา สิ่งต่างๆยังไม่จบไม่สิ้น เรียกว่าเติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม นะถมเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม จะไม่ให้ตัวกูเกิดขึ้นได้ก็ต้องไม่ปล่อยให้ความหลงคลองใจ จะไม่ให้ความหลงคลองใจก็ต้องมีความรู้สึกตัวมาแทนที่ มีความรู้สึกตัวรู้เนื้อรู้ตัว ความหลงก็เกิดขึ้นไม่ได้ เราก็คงสังเกตได้นะเวลาเรามีอารมณ์ ที่เป็นอกุศลเช่นความโกรธความเศร้า นะความเกลียด ความโลภ ความน้อยเนื้อต่ำใจ พอรู้สึกตัวขึ้นมาเนี่ยไอ้อารมณ์เหล่านี้มันก็ สลายหายไปเลย เพราะมันอยู่ได้ด้วย ความหลง มีความหลงเกิดขึ้นในอารมณ์ อกุศลเหล่านี้ ก็มาครองใจและจริงๆมันก็ไม่ใช่อารมณ์อกุศลนะมันก็ทั้งความดีใจ ถ้าเราไม่มีความรู้สึกตัวมันก็ครองใจเราจนกระทั่ง เกิดความลืมตัว ดีใจจนลืมตัวก็มี ปิติจนลืมตัวก็มี อย่างคนที่ ไม่ใช่เพราะเวลาได้โชคได้ลาภแล้วลืมตัว เพราะดีใจในโชคลาภที่ได้มา แม้กระทั่งคนที่บำเพ็ญภาวนา แล้วเกิดวิปัสสนูปกิเลสขึ้นมา เกิดญาณอย่างรู้บางอย่าง ดีใจนะ ลืมตัวเลย หลงคิดว่าตัวเองนี่เป็นพระอรหันต์แล้ว อันนี้ไม่ใช่เพราะเขาได้โชคได้ลาภนะแต่เพราะเขาได้ พบญาณบางอย่าง ซึ่งมันเป็น สิ่งที่เกิดขึ้น จากการปฏิบัติ แต่ว่าไม่ใช่ของจริง นะ แต่เจ้าตัวเนี่ยไปคิดว่าเนี่ย เกิดญาณแบบนี้ก็แสดงว่าหลุดพ้นแล้ว พอ คิดว่าหลุดพ้นเป็นพระอรหันต์แล้วทีนี้อยากจะไปสอนคนแล้ว ไอ้ความหลงที่เกิดขึ้นมา จากปิติปราโมทย์ มันเปิดช่องให้ตัว อัตตาหรือมานะ เข้าครอบงำ พอสำคัญมั่นหมายหรือคิดว่าตัวเองบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้ว ทีนี้อยากสอนแล้วนะ อยากสอนแล้ว เหมือนที่เล่านะที่เมื่อสอนมันก่อน ลูกศิษย์หลวงปู่ดูลตุโลเนี่ย เกิดวิปัสสนุปกิเลสขึ้นมา คิดว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์อยากไปสอนอาจารย์ อยากไปสอนหลวงปู่ดูล อุตส่าห์เดิน จากวัดตัวเองนี้ไปวัดบุรพาราม80 กิโล เดินไม่หยุดเลยเรี่ยวแรงมัน มาจากไหนไม่รู้80 กิโลนี่ โอ้ถ้า นั่งรถนี่ก็ ชั่วโมงกว่านะถ้าเดินนี่ก็ เกือบ20 ชั่วโมง ก็เดินได้นะ เพื่อมาสอน อาจารย์ อันนี้เรียกว่า ความหลงมันครอบงำ ไม่ใช่เพราะได้โชคได้ลาภนะแต่เพราะได้เห็นญาณบางอย่าง แล้วพอไม่มีสติไม่มีความรู้สึกตัว มันก็ เปิดช่องให้อัตตาหรือมานะเข้าครอบงำ พอตัวกูขึ้นมาเป็นใหญ่แล้วทีนี้มันก็ สามารถจะทำอะไรก็ได้ ถึงแม้เราจะยังไม่บรรลุธรรมนะแต่ว่า ถึงแม้ยังมีกิเลส แต่น้อยถ้าเรารู้จัก ทำความรู้สึกตัวให้เกิดขึ้น มันก็ช่วยขับไล่ความหลงได้ แม้ว่าจะไม่ใช่เป็นการขับไล่ความหลงอย่างถาวร หลงมีสองอย่างนั่นคือรู้ตัว กับรู้ความจริงรู้ความจริงคือรู้สัจธรรมแจ่มแจ้ง จนไม่มีความยึดติดถือมั่นต่อไป อันนี้ก็เรียกว่า ตัวกูนี่ไม่มีโอกาสที่จะได้เกิดขึ้นเรียกว่าไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดแล้วเนี่ย ที่มีคนเขา อวยพรว่าขออย่าได้ผุดอย่าได้เกิดเนี่ยก็หมายความว่านี่แหละ บางคนโมโหนะ ถูกครูบาอาจารย์ ให้คำอวยพรว่าอย่าได้ผุดอย่าได้เกิด ที่จริงก็หมายว่าตัวกูไม่ได้เกิดอีกต่อไป พอตัวกูไม่ได้เกิดนี่ก็หมายถึงการ พ้นทุกข์อย่างสิ้นเชิง แต่ถึงแม้ว่า จะยังไม่รู้เห็นความจริงอย่างแจ่มแจ้งแต่แม้ถ้ามีความรู้สึกตัว ไอ้ ความหลงที่จะเป็นสะพาน นำพา ตัวอัตตา หรือตัวกูขึ้นมาก็ เกิดขึ้นไม่ได้ เพราะมีความรู้สึกตัว พอมีความรู้สึกตัวก็เกิดความรู้สึกเต็มตื่นขึ้นมา ใจได้รับการเติมเต็ม ไม่มีความรู้สึกพร่อง ตรงข้ามนะถ้าเกิดว่าปล่อยให้ความหลงเกิดขึ้น มีการปรุงตัวกูขึ้นมาตอนนี้แหละ ความรู้สึกพร่องมันก็จะเกิดขึ้นแล้วก็จะอยากได้สิ่งต่างๆมากมาย ได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอ เพราะฉะนั้นการทำความรู้สึกตัวเนี่ย หรือการสร้างความรู้ตัวให้เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นสิ่งสำคัญนะ สำคัญ มากกว่า การมีความสงบ แล้วก็หลงเพลินในความสงบ ทำความรู้สึกตัวในชีวิตประจำวัน เป็นสิ่งที่เราทำได้ พุทธเจ้าก็ได้แนะเอาไว้แล้วนะว่า เราสามารถทำความรู้สึกตัวได้ จากอิริยาบถต่างๆทำความรู้สึกตัวเวลาเดินไปข้างหน้าถอยไปข้างหลัง เวลาเหลียวซ้ายแลขวา เวลา สะพายบาตรผ้าจีวร เวลาสะพายบาตรผ้าสังฆาติครองจีวร ถ้าเป็นคฤหัสถ์ฆราวาสก็เวลาแต่งเนื้อแต่งตัวหรือแม้แต่หวีผม ก็ทำความรู้สึกตัวได้ ทำความรู้สึกตัวเวลากินดื่มเคี้ยวลิ้มทำความรู้สึกตัวเวลา อุจจาระปัสสาวะ ทำความรู้สึกตัวเวลาคู หรือเหยียดไม่ว่าแขนหรือขา ทำความรู้สึกตัวเวลาเดิน ยืนนั่งหลับตื่นหรือแม้แต่เวลานิ่ง พวกนี้เนี่ยทำได้ทุกที่ และ ทุกขณะที่เราทำนะ กินดื่มเคี้ยวลิ้มมันก็เป็นการปฏิบัติธรรมไปในตัว เวลา ทำอะไรใจก็อยู่กับสิ่งนั้น ใจอยู่กับเนื้อกับตัว ไม่ไหลไปอดีตไม่ลอยไปอนาคตจนกระทั่งจมอยู่ในอารมณ์ ตอนนั้นแหละนะที่ความรู้สึกตัวจะเกิดขึ้น มีความรู้สึกตัวเกิดขึ้นก็เกิดความ เต็มตื่น มีสติเต็มตื่นในใจ หรือว่าใจได้รับการเติมเต็ม นะมันจะไม่รู้สึกพร่องมันจะรู้สึกพอใจ เป็นความสุขที่ไม่ต้องมีสิ่งใดมาปรนเปรอหรือความสุขจากสิ่งเสพ แต่ที่คนเนี่ยไม่ค่อยได้ เห็นอานิสงส์ของความรู้สึกตัวเนี่ยเพราะว่า ความรู้สึกตัวมัน ที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นความรู้สึกตัวชั่วขณะ ไม่กี่ขณะเท่านั้นแหละ แล้วก็หลงต่อ วันวันหนึ่งนี่เราหลงมากกว่ารู้ตัวนะ เวลาเราหลับเนี่ย เราหลับน้อยกว่าเวลาเราตื่น เราหลับก็อาจจะสัก6หรือ7หรือ8ชั่วโมงแต่เราตื่น16ชั่วโมง18ชั่วโมง แต่นั่นเป็นเรื่องของกายนะส่วนเรื่องของใจเนี่ย แม้ในช่วงเวลาที่เราตื่นเนี่ย18ชั่วโมง16ชั่วโมงเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยมันหลง ส่วนน้อยที่รู้สึกตัว แล้วก็เป็นความรู้สึกตัวแบบไม่ต่อเนื่อง ถูกความหลงเข้ามาครอบงำเพราะฉะนั้นมันก็เลย มีความโลภมีความอยากมีความรู้สึกพร่องตลอดเวลา ได้เท่าไหร่ก็ไม่พอยังอยากได้อีก แต่ถ้าเรา ทำความรู้สึกตัวบ่อยๆทำเป็นประจำ ความรู้สึกตัวก็จะ เพิ่มมากขึ้นต่อเนื่องมากขึ้น ความหลงน้อยลง ความทุกข์ก็น้อยลงไปด้วย เพราะนั้นเนี่ยก็อย่าไปดูแคลนนะความรู้สึกตัวเนี่ย มันเป็นวิธีการที่จะช่วย เติมเต็ม จิตใจ มีความรู้สึกตัวเมื่อไหร่ก็หมายถึงมีสติเต็มตื่น มีสติเต็มตื่นก็หมายความว่า ไม่ เปิดช่องให้ กิเลสหรือความทุกข์เข้ามาครอบงำจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นความโลภความโกรธ ความเครียดความทุกข์ความเศร้า หรือความซึม แล้วถึงตอนนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มนะเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีแล้ว ในสิ่งที่เราไม่มี หรือสิ่งที่เรา เคยคิดว่าพร่องเนี่ยมันจะไม่มีความหมายนะต่อจิตใจของเรา เราจะมีความสุขได้ง่ายเพราะเรารู้จักชื่นชมสิ่งที่เรามี ให้คุณค่าความสำคัญกับสิ่งที่เรามี ซึ่งที่จริงก็มีคุณค่าจริงๆนะ เป็นการที่เรายังมีชีวิตยังมีลมหายใจยังสามารถหายใจได้ อย่าง ราบรื่นไม่ติดขัด การที่เรายังมีตามองเห็นการที่เรายังมีหูได้ยินยังมีความคิดมีสติ มีความสามารถในการรู้สึกตัว อันนี้มีกันทุกคน แต่สิ่งที่ไม่มีเนี่ย จำนวนมากเลยนะ ไม่ค่อยมีความสำคัญหรือความจำเป็นต่อชีวิต แต่ว่ามันเป็นค่านิยมที่ใครๆเขาอยากจะมีกัน หรือว่ามันช่วยทำให้เกิดความสะดวกสบาย หรือเกิดความสุขชั่วคราว ไอ้สิ่งที่เรามีอยู่แล้วนี่มันมีคุณค่ายิ่งกว่านั้นเยอะ อยู่ที่ว่าเราจะทำให้ มันนำไปสู่ ความรู้สึกตัวนำไปสู่การมีสติปัญญาเพิ่มขึ้นหรือเปล่า หรือว่าเอาแต่ ดิ้นรนแสวงหาสิ่งที่ คิดว่าพร่อง และคิดว่าได้มาเท่าไหร่จะช่วยเติมเต็ม แต่ได้มาเท่าไหร่ก็ไม่รู้สึกเติมเต็มสักทีนะ เพราะว่า มันเป็นการเติมเต็มในอำนาจของ กิเลสของอัตตาซึ่งไม่เคยรู้จักพอสักที จะไม่ให้ใจเราอยู่ในอำนาจของอัตตานี่ก็ต้อง ทำความรู้สึกตัวให้เกิดขึ้น ซึ่งก็แปลกนะพอมีความรู้สึกตัวเมื่อไหร่ตัวกูก็หายไปเมื่อนั้นแล้ว มันเป็นปฏิปักษ์กันมีบาทหลวงชาวอินเดียคนหนึ่ง ชื่อแอนโทนี